สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Daddy World กัน ซึ่งเรา ไม่ได้กูแหลกอะไรวะเนี่ย น่าจะแหลกเพราะฉาก ไอเราเล่นเราเล่นคนเดียวเนี่ย ถึงชั้นสิบเอ็ด เรามาเล่น Daddy World กัน ซึ่ง เราจะได้ให้ถึงชั้นยี่สิบให้ได้ โอ้แหลกอะไรวะ ไม่ช่างแม่ง เนี่ยมันเนี่ยมันแหลกอะไรไม่รู้อ่ะโคตรแหลกเลย หรือว่าแหลกเพราะฉากวะ ผมต้องลบอันนี้ออกก่อน โอเค อ่ะก็ช่วยบรรเทาอยู่มั้ง เนี่ยแหลกอะไรไม่รู้อ่ะ ตอนเล่นไม่แหลกนะ โอ้ยสองตัวสองตัวเลยสองตัวเลย เฮ้ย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 เยอะเยอะเยอะ จิช่าอย่า เนี่ยมันแหลกนะไม่รู้เป็นอะไรกันทุกคน ขอนี่ก่อน เราว่าจะอันนี้ เออแป๊บนึงนะ ขอหาที่เราก่อน เอฟ เค แป๊บนึง โอเค ถือว่ามันก็ มัน มันก็ดูบรรเทาลงนิดนึง มันแหลกอะไรไม่รู้อ่ะแต่ช่างมัน เฮ้อทุกคนการเซ็ต แปะ เนี่ยมันแหลกอะไรไม่รู้อ่ะตอนเล่นไม่แหลกนะแต่พออัดวิดีโอปุ๊บแหลกปั๊บเลย หรือว่าเพราะตัวอัดวิดีโอวะ มันยังไง มันยังไงเนี่ย แหลกอะไรไม่รู้ คือตอนนี้เราไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทยแล้วเราปรับเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย คุณอาจจะเห็นได้จะตรงตรงชั้นนะที่มันเป็นฟอร์มแทนนะ อีเลเว่น แล้วก็เครื่องปั่นน้ำหมึกมันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนั้นนะ ซึ่งเนี่ยมันแหลกอะไรไม่รู้อ่ะมันจะมันจะกระตุกกระตุกอ่ะ หรือว่าหรือว่าเป็นเพราะไอตัวอัดวิดีโอวะ มันทำให้เครื่องกูกระตุกวะ บอกหา ตอนเนี้ย ก่อนก่อนจะมาบ่นอะหาเครื่องสุดท้ายเจอกันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเครื่องท้ายอยู่ไหนวะ อ้าวซวยแท้ทุกคน เราหาเครื่องท้ายไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวมันคลิปมันยาวนะเฮ้ยทุกคนหาเครื่องท้ายไม่เจอ โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าเดินอะไรเนี่ย
ลูกสาวนี่อยากให้เขาไปเรียนสูงๆ
ไอ้หัวดอก
ถ้าเกิดลูกชายนี่
อ่า
ไปเรียนเป็นช่าง
เครื่องท้าย
แล้วก็ให้มัน
ปั่นดีรออะไรอ่ะ
ที่นี่
โหคือเราจะบอกว่าตอนที่เราผ่าชั้นหกมาเจอกับน้องสแปงนะคะหรือว่าน้องสปอรีโนไม้นะ แล้วก็ชั้นที่สี่เราได้ที่เราผ่านมาเนี่ยเราเจอเจ้าวีครับวีอีอีอ่ะ
แต่ว่ามีกินแต่ว่าไม่มีเก็บ วัวที่มันซื้อสิบบาทนะคะจะ
โอเคกันก่อน มันแหลกช่างแม่งมัน เดี๋ยวคอลืมมันก็หาย เนี่ยมันเนี่ยพอมันใส่ปกติมันจะกันใส่อันนี้มันจะขึ้นมาพร้อมกันเลยเว้ยไอ้แบบมันขึ้นมาโคตรช้าเหมือนเหมือนในตัวอัดวิดีโอมันทำให้เครื่องกูแหลก ไอ้บักหานี่ เออ เข้าทางครับน้อง
จะเป็นความหวังเหมือนฤดูกาลสำหรับคนที่นี่นะครับ แต่เงินจำนวนนี้ก็ช่วยต่อชะตาชีวิต
อืมไม่ดีเลย
ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น ปีหน้านางอุมาและผู้หญิงคนอื่นๆก็อาจจะต้องเดินทางออกไปลำบาก
เออ
หาเงินมาจุนเจือครอบครัววนเวียนไม่รู้จบ และไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะเป็นวงจรแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
บ๊อบ
ถึงไม่มีประกันว่าพลอยลูกสาวคนเล็กของครอบครัว
บ๊อบ
จะต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกัน
ไอเวน
หรือไม่ อะไรคือคำตอบให้กับคนบนพื้นที่สูง การจัดสรรที่ดินให้เหมาะสม การส่งเสริมอาชีพ การเพิ่มโอกาสทางการศึกษา เพื่อเพิ่มทางเลือก
แหลกอะไรวะหรือว่ามันกำลังดาวน์โหลดแมป
ข้อจำกัดทางทรัพยากร ไม่ต้องส่งต่อ
อ่าเครื่องท้ายอ่ะรีบเอ้ยไม่ดิเครื่องกลางอ่ะต้องปั่นก่อนเลย อันตรายอ่าตรงนี้มันที่สบาย ก็ปั่นดิรออะไรอ่ะ คือเราจะบอกว่า เราเนี่ย ตั้งแต่ที่ทุกคนทุกคนเราไปดูที่เราโพสต์นะใน YouTube นะที่เราโพสต์อันแรกอะ โพสต์ว่าสามรูปอาชีพหายก็มันจะมีรูปหนึ่งนะ ที่รูปแรกอะมันจะเป็นแดนดี้โผล่มาเราจะไม่ได้นะว่าเราว่าที่เราโพสต์มันชั้นอะไรนะทุกคนเรามาดูที่เราโพสต์ไว้เอาก็แล้วกัน เราโพสต์ไว้อะแล้วกูแหลกอะไรวะเนี่ยตัวกูเล่นมันเป็นแหลกนะมันดูลื่นนะที่เอ็มเอ็มเอ็มจะมันจะลื่นอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้อะ หรือว่าเป็นเพราะที่หรือว่าเป็นเพราะที่เราปรับภาษาอังกฤษปะไม่เกี่ยวหรอกตัวอัดวิดีโอนั่นแหละ เนี่ยรูปไดโนเสาร์เนี่ย จะสร้างวันเรามาอัดเพื่อเล่นจะเล่นจะดิโวว้ายใครเห็น เฮ้ยบล็อกเชน ไอ้กล้องตัวตลก เดินไปไหนวะน่ะอ๋อเดินอ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะไปไปไป เฮ้ยมึง ไปดี คนจะสกันคือตัวที่เราชอบเนี่ยก็น่าจะมีแค่น้องจีจีนะ ไอวีเชลลี่แอตโทที่มันเป็นแอตโทนี่เป็นตัวปั่น แล้วเป็นตัวแอบ โอ้โหคอสโม โอ้ย เออ เข้าเรื่องก็จะมีตัว วี นะที่เป็นตัวสายปั่นแล้วก็เชลลี่ แล้วกูพูดไม่ขาดคำโผล่มาซะแล้วไอ้ผัวสเปาเอ้ย คอสโมมันเป็นผู้ชายนี่หว่า มัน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 ยังไงดีวะแล้วเพื่อสีไม่ได้ด้วย คนส่วนมากจะเอาสเปากับคอสโมไปจิ้นกันนะ เฮ้ยมันมามันมา โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น คือไม่รู้ว่าทำไมต้องเอาสเปากับคอสโมไปจิ้นกันด้วยเพราะว่ามันเป็นคู่หวานกันใช่ไหมถ้าทุกคนเคยเล่นด่านที่มันเหมือนด่านโรงอาหารอะ เออนั่นแหละมันจะมีฉากหนึ่งที่มันจะมีทีวีนะจะเห็นเหมือนสเปากับคอสโมทำขนมเค้กหน้าเอสโถเว้ยนี่ก็ไม่รู้ว่า เขาถึงเอามาจิ้นกันนะนะ ซึ่ง ตอนนี้กูอัดคลิปมาเป็นเจ็ดกว่านาทีแล้ว โอเคเครื่องท้ายเดี๋ยวขอตัด ไปเลยก็แล้วกันนะ โอเคไม่ต้องตัดละจะเสร็จอยู่แล้ว เราก็ก่อนไปเรื่อยๆซึ่ง เราว่านะ คอสโมกับสเปาอะ คือมันเป็นเพศชายเว้ยถ้ามันถ้ามันมีอะไรกันอะมันก็ท้องไม่ได้เพราะว่าคอสโมมันเป็นผู้ชายไง ผู้ชายก็เหมือนมีรังไข่ ใช่รังไข่ หรือว่ากูพูดมั่ววะเออผู้ชายจะมีรังไข่สเปาก็มีรังไข่ ถ้าเรามา ตบตืบกันอะ มันคง ท้องไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันชายชายอะเนาะ ในจีจี้เนี่ยมันเป็นผู้หญิงนะ ใครใครไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ เออมันเป็นผู้หญิงนั่นแหละ ดูจากลักษณะแต่หลายคนน่าจะมองไอ้จีจี้เป็นผู้ชาย ชั้นสามชั้นสี่เว้ย เปิดประตูให้กู ว้ายเชลลี่ ลูกกูโคตรแหลกไอชิบหาย ว้ายเชลลี่เชลลี่เชลลี่ นั่นไงเดินอยู่นู่น ว้ายเดี๋ยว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  โอ้โหเสียวว่ะ เสียวเสียวเสียว เอ่ม ดีนะเมื่อกี้กดไอ้ smoke bomb ทัน เฮ้ยเสียวเลยทุกคน เชลลี่ ทำเอาสกุปปั่นเครื่องน้ำหมึกช้าเลย ตอนนี้คือเสียวเชลลี่เดินมามากนั่นเนี่ยมันมันมามันมา มันมาเฮ้อ มันมา อย่าทำหนูเลยอย่าพี่หนูกลัวหนูกลัวอย่าทำหนูเชลลี่มาเอ้ยไม่ใช่ดิป๊อปปี้เออ โอเคถึงแม้มันจะตีเดี๋ยวเราก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีกล่องยาทั้งสองกล่องไง ไอ้พวกไอ้พวกนี้มันโคตรเกะกะเลย เอ้ย จะรีบปั่นตรงนี้ก่อน จะรีบกันนี่เพราะตรงนี้เป็นที่ที่อันตราย มากเลยแหละ เราจะรีบๆกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราข้ามก่อนเลย โอเคไม่ต้องข้ามแล้วจะเสร็จแล้วชิลลี่อยู่ไหนวะ เอ้ยมึงเห็นกูอีกแล้วเหรอไม่ โอ้โห ไอ้ตาบอด มันเป็นไงวะ เราก็จะเรียกมันอย่างนั้นไม่ได้ซะด้วยสิอันนี้มึงเป็นไดโนเสาร์จริงไหมเสียงโคตรเหมือนสิงโตเลย เอาแล้วมันก็ย้อนกลับซะด้วย
ส่งเสียงตัวเองเพื่อ
เออ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือทารก
แล้วไปไหนวะ
สามเดือนหลังจากมีสารเสพติด
เข้าไปนู่น
กายเพราะว่าดื่มนมแม่ที่ติดยาที่จังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายปกครองอำเภอนางรองร่วมกับตำรวจลง
เฮ้ยป๊อปปี้
บ้านร้องเรียนว่าพบสามีภรรยา
นี่คือเสียว
เสพยาดูดกัญชาภายในบ้านในพื้นที่ตำบลชุมแสง
เสียวจัด เสียวมาก
รองทั้งที่ภรรยาเพิ่งคลอดลูกได้เพียงสามเดือนและยังให้นมลูกอยู่ในบ้านพบอุปกรณ์การเสพ
โอเค
ยายอมรับว่าเสพ
ชิลลี่อยู่ไหนวะ
เมื่อตรวจร่างกายทารกวัยสาม
ไอ้ไดโนเสาร์ไอ้เวรนี่
ร่างกาย
ว้ายกูรีบไปดีกว่า
แม่เบื้องต้นส่งสามีภรรยาเข้า
อ่าไอ้เวรเครื่องปั่นอยู่ตรงนู้นชิบหาย
ดูแลก่อน
โอ้ยตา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 ยยังไงวะเนี่ย
ได้ ข่าวที่สองที่จังหวัดอุดร
อย่าเดินมานี่นะ
ก้อนหินใช้ไม้กระทุ้ง
อย่ามา
ที เอ็ม บริเวณตลาดสดเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงพังเสียหายตำรวจตรวจสอบทราบตัวผู้ก่อเหตุคือนายชัยพรอายุ
ไปไกลๆกูกูเลยไป
สี่สิบห้า ปีฉายาตุ้มน้อยร้อยลีลาชายเมายาที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปทั่ว
เอ้ยใครเห็นโอ้ยขอดู
ตัวนายชัยพรได้แล้ว
เอ้ยเจ็บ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 
วัดสีม่วงออกดำเนินคดีทั้งนี้มีรายงานว่า
โอ้ยมึงเดินมานี่อีกใช่ไหม
สาธารณะ
อย่าเดินเข้ามา ย้อนกลับนั่นแหละ
แม่ค้าในตลาด
ไอ้หางจุก
เอี่ยมระอา
โอ้ยป๊อปปี้กูจะกันน้ำหมึกอีห่า
ทั้งหมดนี้ ชั่วโมงข่าว เวิร์คพอยท์คนไทย
เออทำไม ทำไมกูไม่กันตรงนี้วะ
สิ
เฮ้ยมันมือมันมือ เออโยนโยนโยนเออนั่นแหละ เราจะไม่เรียกว่าหางกุดละ
ลดอุณหภูมิ
กันก็ช้าจังเลยอะ นี่ก็หน่อยอุปกรณ์ดีมาเนี่ย
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหมลองนี่เลย
ไม่เห็นครับ
ใช้คู่กับผงซักฟอก
โอ้โห จะยืนมาหาผมเนี่ย
เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้น
ไอ้ตรงนี้ก็มี เอ้าโอ้โหกดผิดกดผิดเอ้า เอ้ากดผิดเอ้า โอ้ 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 มึงว่าจะไม่เห็นกูนะ
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็จะพูดแล้วชั้นสิบสามเลขผี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ
มันอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่น
คำบรรยายแทนเสียง
เอ้ยอย่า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 นะคนโม่อย่าอย่าอย่าโอเคกูจะไม่ว่าละมึงเป็นคู่จิ้นของสเปาจบ อ่าเครื่องนั้นอยู่หน้าลิฟต์พอดีเลย โอ้ย อ่าฉันกูเสียเลยนะคนข้ามแล้วกันคุ้มจริงๆเลยส่งอะไรมา เชลลี่อย่าเร็วนี่นะลูก อย่าเดินมาย้อนย้อนเออนั่นแหละ ตัวนี้คือเสียว อืม อืม นี่คือเสียวมากเลยทุกคนเสียวมากเสียวเชลลี่มาเดินมาเจอดิ เชลลี่พอทน ใครเห็นกูอีก อ๋อตัวธรรมดาไม่เป็นไรโคตรโม่ โอเค ฉันเออกูจะบอกว่าสปาว่าพอทนเว้ยเชลลี่พอเลย เฮ้ยมันเดินมาแล้วกูไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยโอ๊ยกูจะปั่นต่อหาพ่อมึงอะเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไม่เห็น เห็นไหมแป๊บเดียวไม่เห็นกูละ ไอ้หางกุด เออแต่ เชลลี่เดินทางไหนวะ เฮ้ยมันมันไม่จะยอมกลับโอเค ว่าดี โอเคเสร็จ bye bye เชลลี่ อ๋ออ่ะเอาสัญลักษณ์กูไม่หายบนหัวได้เอาเฮ้ยของดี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 มันต้องอย่างนี้สิแดนดี้ดีมาก นานี่ถึงว่าเป็นเพื่อนฉันจริงๆเลยนะให้ฉันดูสิทุกคน ถือว่ายอด ยอดเลยอะ
นี่ยายฉันรู้ตัวไอ้คนขับรถสีดำที่ขับรถชนยายแล้วนะเพราะฉัน
โอ้ย ไฟดับ อย่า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 
แค่นี้นะจ๊ะยาย
อ๋อมันรู้เอ้ยอ๋อลูกอม อ่านี่มีหนึ่งเครื่องแต่ก็ว่าอยากปั่นตรงนี้เลยอะ
เดี๋ยวนี้แกดูแปลกๆไปนะ แชทกับผู้
เกี่ยวเครื่องเท้ากัน
ใจเย็นๆสิคะคุณพี่ ไอ้องอาจมันโดนจับไปแล้ว ไม่หนีไปไหนหรอก
เฮ้ยคนนี้ เสี่ยวเจฟเปโป้ แต่คงไม่เจอหรอกใครไม่เจอกูอีกโอ้ย
ผมต้องขอโทษ
โคตรโม่อีเวน
ชาวบ้านทุกคนแทนลูกชายผมอบตองอาจที่ใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้อง กลั่นแกล้งชาวบ้านสร้างความเดือดร้อน และสิ่งสำคัญผมก็พบหลักฐานว่าลูกชายผมทำความผิด
มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะคนนี้
ด้วยการคบค้าสมาคมกับโจร แอบขุดแร่เถื่อน
ออกมา
ก่อคดีลักพาตัวผู้ใหญ่ลีด้วย
เออ
บทจะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
รีบกันเลย โอ้ยใครเห็นใครเห็นอีกใครเห็น
ผู้ใหญ่ลี
ใครวะฮะ
ส
ตัวอะไรอ่ะ
นาจต้องขอโทษผู้ใหญ่ลีอย่าง
ชิปโป้
ไม่เป็นไรค่ะคุณอำนาจ มันไม่ใช่ของคุณนะคะ ไม่ได้ครับ ในฐานะพ่อที่เลี้ยงลูกไม่ดี ในฐานะสส ผมสัญญากับทุกคนว่า ผมจะดำเนินคดีกับลูกชายผมองอาจ ด้วยตัวของผมเอง เพื่อความถูกต้องและยุติธรรมครับ
มากเลย
สุดยอด
พี่คุณเมโทรบอกว่าเขาได้ค่าเสียหายคืนแล้วแถมน้ำพริกล็อตใหม่ที่ส่งไปก็คุณภาพดีมากด้วย
นี่น้ำพริกล็อตใหม่
โอ้ย
ที่ฉันงงนี่สิค่าเสียหายตั้งล้านหนึ่งไม่รู้ตัวไหนมาจ่ายให้หมู่ใหม่
รีบกันนะทุกคน รีบกันด่วนๆ
ผมเองครับ คุณอำนาจ ลูกของผม สร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคน
เอ้ยมึงอย่ามาสิงเครื่องนี้เว้ยไอ้คอนนี่มึงออกไป เออไปซะ คือคือมันจะมีแบบเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็คือ
แค่ต้องทำเรื่องที่
คือตอนที่ตอนนั้นเราปั่นอยู่ใช่ไหมแล้วคอนนี่มันมามันมามาสิงเลยอะ
ต่อ มีเรื่องอะไรที่
ตอนนั้นแบบว่ามันเหลือเครื่องท้ายแล้วไง
เรื่องงานหรือเรื่องปากท้องของ
คือแบบ หืมอืมคอสโมแน่นอนเดาเอา เดานะ ใช่ปะ
ขอบคุณ
เฮ้ยอ๋อ
นะคะ แต่ฉัน
ลุย
คุณอำนาจด้วยนะคะ
โอ้กูว่าอยู่ว่าตัวเลยว่าขาวๆ
ไว้
จมแต่มันเป็นสีเหลืองนี่ว่า
ขนลุก ใช้ค่า
เมื่อกี้อีกเครื่องหนึ่งอ๋อตรงนี้
พี่แน่ใจเหรอว่าพี่ไม่ได้แผนอะไรมาตลบหลังเรา
เข้าปั่นเลยแล้วกัน
คุณมองโลกในแง่ดีเหรอเนี่ย
มันเหลือเครื่องท้ายแต่มันอยู่ตรงไหนฟะ
เลี้ยงลูก
แล้วก็เห็นป้าย
ได้ความ
วีตกอยู่
ลูก บ้านนะครับ
เห็นป้ายวี
อะไรนะ
วี
พี่โท
นานวะโอเคเจอเครื่องท้ายอยู่ตรง แล้วตรงไหน คือมันมันไม่ได้อยู่ไกลจากทางออกเว้ยแต่ถือว่า ถ้าเล่นชิปโป หรือคอนนี่เนี่ยถือว่าโคตรทรมานเลยอะ แต่เราเล่นแต่เล่นนี่ไงกิจี้นี่มีขนมสปีดแดนดี้ทั้งสองอันในด้านล่าง เห็นปะ เนี่ย สองอันเลย นี่คือครูอัดมาสิบเก้านาทีแล้วเนี่ย โอเครีบวิ่ง รีบไป รีบไป รีบไปโอ๊ยติดโอ๊ย ไอ เอาวิ่งด่วนๆเลยอ่ะ หัวใจ เออช่างไงงั้น วิ่งด่วนๆ
น่าดิพี่ ผมไม่รู้ผมควรจะทำยังไงดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ยี่สิบเป้าหมายก็จะถึงไหมเนี่ยไอตัวอะไรวะ ฮะ โอ้แม่เจ้าแอดโท โอ้ให้ตายเถอะ โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยตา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 ย สูงสุดได้แค่ชั้นยี่สิบเอ้ยชั้นสิบห้าไอ้ห่า